กลับเข้าสู่สถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับ เรายังอยู่ในประเด็นเรื่องของการให้บริการการฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานของสปสนะครับ เมื่อช่วงต้นรายการนะครับ เราพูดคุยกันถึงหลัก การนะครับ รวมถึง ระบบในการฟื้นฟูต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ประชาชนสนใจก็คือว่าใครจะเป็นผู้วินิจฉัยว่าฉันไปประสบเหตุไปประสบภัยโดยที่เกิดจากการทำงานหรือไม่เกิดจากการทำงาน ตรงนี้แหละครับที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้ครับ ท่านที่ปรึกษาครับ เหมือนเดิมคำถามนี้ผมเป็นนักข่าว
ค่ะ
ผมไปทำงานภาคใต้ ถ้าผมไปประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
อันนี้ อ่าเกิดจากการทำงานแน่เพราะเป็นนักข่าว แต่ถ้าไปถูกยิงอ่ะ
ไปถูกยิง
อ่าสามจังหวัดชายแดนเนี่ยสมมตินะฮะอันนี้ผมสมมติเอา
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ก็ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นนักข่าวนะคะแล้วไปถูกยิงกำลังอยู่ในภารกิจว่าไปทำข่าวถูกไหมคะเราก็ต้องมีระยะเวลาของการทำงาน
อ่า คือสามจังหวัดเขาไม่ต้องภารกิจเขาก็โดนบอมฮะ
นะคะ แต่แต่เรากำลังไปปฏิบัติไม่ใช่ว่าคุณโดมลาพักร้อนไปเที่ยวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างนี้มันก็เห็นชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ใน
ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่
ลักษณะของการทำงานแต่ถ้าเราอยู่ในภารกิจเนี่ยแล้วเราไปถ่ายทำ
ครับ อืม
ก็ก็ลางก็ไปในงาน
ครับ
นะคะก็ทราบว่าอยู่ในภารกิจที่กำลังปฏิบัติงานอันนี้ชัดเจนว่า
อืม อันนี้ชัดเจน
จากเนื่องจากการทำงานประเด็นก็คือขั้นตอนว่า
อืม
มันเห็นอย่างชัดเจนว่าอันเนื่องมาจากการทำงานเพราะเราอยู่ในภารกิจนะคะ
ครับ
ก็ปกตินายจ้างจะต้องรีบแจ้ง
อืม
สำนักงานประกันสังคม
อันนี้คือระเบียบที่นายจ้างต้องทำ
เป็นกฎค่ะเป็นกฎหมายค่ะค่ะ
เป็นกฎเลยใช่ไหมฮะอืม
ก็นายจ้างจะต้องแจ้งนะคะสำนักงานประกันสังคมเพื่อเข้าสู่กระบวนการขั้นตอน
ครับ
การรักษาต่อไปแล้วก็เป็นการวินิจฉัยเพื่อเงินทดแทนต่างๆนะคะ
อืม
ก็นายจ้างแจ้งแต่ถ้านายจ้างไม่แจ้งเนี่ยลูกจ้างเราเป็นตัวลูกจ้างเองเราก็แจ้ง
เพราะเป็นถือเป็นสิทธิ์ของคุณ
ได้ ใช่แต่ปกติเราให้นายจ้างแจ้งเพราะเราประสบอันตรายอยู่เราคงเดินมาแจ้งไม่ไหวใช่ไหมคะ
อืม ครับ ใช่ใช่อาจจะนอนอยู่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะนะคะทีนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยกฎหมายใหม่ก็เริ่มมีทางโรงพยาบาลก็รับรู้
ครับ ครับ
นะคะก็ก็จะรับในการแจ้งเขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือตรงนี้ได้นะคะ
อืม ครับ
แต่เอาเป็นว่าพอนายจ้างแจ้งหรือลูกจ้างแจ้งเรียบร้อยก็เข้าสู่ขบวนการ
ฮะ
ในการรักษา
ครับ
ก็เข้ารับการรักษาไปกรณีที่คุณโดมพูดยกตัวอย่างเนี่ยไปทำข่าวเนี่ยอันนี้มันเห็นอย่างชัดเจนอันเนื่องมาจากทำงานนะคะ
ครับ
แต่ อาจารย์ยกตัวอย่างใหม่ สมมุติ
ฮะ
ว่าในกรณีว่าอาจารย์เป็นกรรมกร แบกหามอาจารย์เกิดปวดหลัง
ครับ
ถามว่าปวดหลังเนี่ยเข้ารับการรักษาเนี่ย
เออก็เป็นแบกแบกหาบก็เป็นอาชีพไง
วินิจฉัยได้หรือเปล่า ใช่ค่ะกรณีของคุณโดมเนี่ยง่ายในการพิจารณาแต่ถ้าสมมุติว่าอาจารย์เกิดปวดหลังขึ้นมา
ครับ
จะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าการปวดหลังนี้อันเนื่องจากทำงาน
อืมเป็นลูกจ้างแบกข้าวสารขึ้นเรือเนี้ยแบกทุกวัน
ใช่ ใช่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีเหตุประกอบ ต่างๆแต่แบกข้าวสารเนี่ยมันอาจจะชัด
ครับ
แต่สมมุติว่าอาจารย์เป็นคนยกของเก็บสโตร์
อืม
อาจารย์ปวดหลังอาจารย์อาจจะไม่ใช่อันเนื่องมาจากการทำงานก็ได้
ครับ
แต่ถ้าตกมาจากที่กำลังยกของอันนี้มันก็ชัดเจน
อ่านี่ชัด
มันก็จะมีวิธีการวินิจฉัยสิ่งต่างๆเยอะแยะนะคะ
ครับ อืมอืม
แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นเข้ารับการรักษาแล้วเนี่ย สิ้นสุดการรักษามีเงินค่าใช้จ่ายอะไรเบ็ดเสร็จ ถ้าชัดเจนว่าเป็นเนื่องจากทำงานมันก็จบ
ฮะ
ก็เขาก็แจ้งเรื่องเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมโดยสำนักงานประกันสังคมก็
ก็ก็ไม่มีอะไร
วินิจฉัยก็ไม่มีเหตุ
ครับ อืม
ก็จ่ายเงินทดแทนไปโดยปกติ
ครับ
หรือถ้าเกิดอุบัติเหตุก็เข้าสู่ฟื้นฟูศูนย์ฟื้นฟูที่เรากำลังพูดถึง
อืม แต่ถ้านายจ้างเขาบอกว่าไม่ใช่ล่ะ
นายจ้างมัก
มัก
ประเด็นประเด็นประเด็น
ไม่เกี่ยวกับการทำงานสมมุติอ่าอย่างเราเรากรณีคนแบกข้าวสารนี่แหละอ่า
อ่า ค่ะ
เขาบอกไม่ใช่หรอกหรือคนที่เอ่อ
ทำไมถึงแบบสมมุติว่าแบกข้าวสารแล้วไม่ใช่สมมุตินะคะ
ครับ
เกิด ปวดหลังเนี่ยฟังดูเหมือนว่า อาจจะเนื่องจากทำงานแต่สมมุติเขาเกิดประเด็นไปเขาเนี่ยเป็นคนเป็นเป็นลูกจ้างแบกข้าวสารแต่เขาไปขับมอเตอร์ไซค์แล้วล้ม
อืม ครับ
หลังหัก
อืมอืม
ปวดอันเนี้ยขึ้นมาอันนี้เนี่ยก็ก็ไม่ใช่อันเนื่องมาจากการทำงาน
อืมอืม
นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่พอเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ย แล้วเกิดการวินิจฉัยขึ้นมาว่าไม่ใช่เนื่องจากการทำงาน
ครับ
ถ้าลูกจ้างคิดว่าการวินิจฉัยตรงนี้เนี่ยไม่สมเหตุสมผล
ครับ
เขาก็มีสิทธิในการอุทธรณ์
อืมฮะฮะ
ก็แจ้งเรื่องอุทธรณ์เข้ามาผ่านสำนักงานประกันสังคม
ครับ
เราก็มีขั้นตอนในการอุทธรณ์นะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่วินิจฉัยพิจารณาใหม่ แต่ถ้าไม่ก็ส่งเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนเป็นผู้วินิจฉัยซึ่งคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนตัวกองทุนเงินทดแทนเนี่ยเรามีทั้งคณะกรรมการการแพทย์
อืมอืม ครับ
เป็นผู้ดูเคสเราจะมีประวัติการรักษาดูประวัติการเยียวยาของเขามาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนเขารับการรักษาก็ได้
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการการแพทย์ก็จะเป็นผู้วินิจฉัยคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนก็เป็นผู้วินิจฉัยในการขยับเงิน
อืม
ค่ารักษาค่าทดแทน
ครับ
อย่างที่ว่านี้นะคะมันก็จะมีขั้นตอน
อืม
ทีนี้สมมุติว่าเรากลับมาที่ฟื้นฟู
ครับ
นะคะ เอาเป็นว่าเขาเอ่อเกิดอุบัติเหตุอันเนื่องมาจากการทำงานเบ็ดเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ในกรณีฟื้นฟูเนี่ยเขาก็มาแจ้งเรื่อง ที่สำนักงานประกันสังคม
อืม
ว่าขอรับการฟื้นฟู
ครับ
อย่างที่นำเรียนเราก็มีคณะกรรมการการแพทย์โดยคณะอนุกรรมการฟื้นฟูเนี่ยก็พิจารณาว่าอันนี้มาจากเนื่องจากการทำงาน
ฮะ
แล้วก็ส่งเขาเข้าฟื้นฟู ในศูนย์ทั้งที่นำเรียนว่าเราจะเปิดห้าศูนย์ในเร็วๆนี้นะคะปัจจุบันมีอยู่สามศูนย์
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วก็จะเปิดอีกสองศูนย์
ครับ เรื่องของคนที่อุทธรณ์หรือเรื่องของร้องเรียนที่นายจ้างไม่แจ้งอย่างเงี้ย หรือ ไม่แจ้งว่า อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงาน มีเยอะไหม ที่เป็นทะเลาะกับระหว่างนายจ้างลูกจ้างกับคนกลางอย่างสปสอย่างเออเงินกองทุนเนี่ยมีเยอะไหมฮะ
ค่ะ นายจ้างไม่ไม่ทะเลาะด้วยเรื่องว่าไม่ไม่มาจากทำงานหรอกค่ะ
ครับ
นายจ้างเขาก็ยินดีอยู่แล้วเขาก็ไม่ต้องเขาอยากเพราะเงินส่วนนี้เป็นเงินกองทุนเงินทดแทน
ยินดีอยู่แล้ว ครับ อืม ๆซึ่ง
นะคะ
ซึ่งเขาจ่ายอยู่แล้ว
เขาจ่ายมาอยู่แล้วเขาก็อยากให้มาใช้อยู่แล้วไม่มีใคร
เออ อืม ๆ
บางทีช่วยกันด้วยซ้ำไปค่ะให้เข้ามาเพื่อบอกว่าเกิดเนื่องมาจากการทำงาน
ครับ อืมครับ
แต่เราในสำนักงานประกันสังคมในฐานะของกองทุนเงินทดแทนเนี่ย เราพยายามช่วยเหลือลูกจ้างมากที่สุดแหละค่ะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นตามเหตุข้อเท็จจริง
อืม
เราไม่ได้มีเจตนาหรือจะปฏิเสธว่าไม่ได้เนื่องจากทำงาน
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสาเหตุที่เกิดจากการทำงานจริงเราก็รักษาพยาบาลซึ่งส่วนใหญ่เราก็พยายามจะรักษาพยาบาลอยู่แล้วน้อยค่ะที่จะมีในกรณีว่าว่า ว่าเอ่อเอ่อเราไปบอกว่าไม่ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรียนตามตามข้อเท็จจริงอะนะคะว่าเราวินิจฉัยตามข้อเท็จจริงอย่างที่นำเรียนเรามีคณะกรรมการการแพทย์
ครับ ครับ
ขั้นแรกเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมเป็นผู้วินิจฉัยซึ่งเจ้าหน้าที่เราก็ผ่านการอบรมผ่านการวิเคราะห์ผ่านการพิจารณา
อืมครับครับ
คำวินิจฉัยนะคะเขาก็วินิจฉัยไปตามข้อมูลที่เขาได้มาแต่ถ้าไม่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 เป็นที่สิ้นสุดไม่พึงพอใจ
ครับ
ลูกจ้าง ก็มีสิทธิ์นายจ้างเองก็มีสิทธิ์นะคะยื่นคำอุทธรณ์มาที่
ครับ
คณะกรรมการกองทุนเงินทดแทน
อืม ๆ ก็คือมี
ค่ะ
อ่า เพื่อนผมอยู่คนหนึ่ง เขาทำงานอยู่โรงงานถ่านหินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป่วยเป็นโรคปอด แล้วสุดท้ายก็ถูกเลิกจ้าง เลิกจ้าง
ค่ะ
นายจ้างก็จ่ายให้เต็มที่แหละครับ นะครับ
ค่ะ
เลิกจ้าง แต่ว่า อ่า ลูกจ้างเพื่อนผมเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ๊ะ มันไม่เป็นธรรมอะ เขาอยู่นี่แล้วอยู่ ๆ ก็เป็นโรคปอด ปอดจากการทำงานหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ย
อ่า
ตรงเนี้ย อันนี้มัน มันมีเคสแบบนี้ไหมครับเข้ามา
ค่ะ เอ่อเท่าที่อาจารย์อาจารย์ไม่เคยเห็นเคสนี้นะมันอาจจะมีมาและอาจารย์ไม่ทราบก็ได้
ครับ อืม
นะคะแต่แต่ถ้าถามความคิดเห็นเนี่ยลูกจ้างเขามีสิทธิ์เนี่ยค่ะเขาก็อุทธรณ์เข้ามา
ครับ
คณะกรรมการการแพทย์โดยโดยความคิดของอาจารย์นะคะคณะกรรมการการแพทย์เขาต้องมีวิธีวิเคราะห์ว่า
ครับ อืม
ปอดที่เขาเป็นเนี่ย
ครับ
มันมาจากเขาสูบบุหรี่หรือมันเป็นจุดไหน
อา ใช่
หรืออย่างไรเขาก็ต้องมีสถิติ
อัน อันนี้ อันนี้ตรวจ ด ดูได้
ใช่ค่ะเขาก็ต้องมีสถิติถ้าในเซนส์ของอาจารย์เนี่ยโรงงานทั้งโรงเนี่ยสมมติเขาไม่มีใครเป็นเลย
อืม มีเป็นอยู่คนเดียว <chuckles>
เป็นคนเดียวเนี่ยแต่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถูกไหมคะ
อืมๆครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องวินิจฉัยลักษณะของสภาพปอด
ครับ
มันเกิดจากอะไรอาจารย์คิดว่าแพทย์เนี่ยเขาคงมองออกเป็นมะเร็งปอดด้วยจากสูบบุหรี่หรือเป็นเพราะว่าการได้รับไอ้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 เขาเรียกอะไรคะผงของถ่านหินควันอะไรที่เข้าไป
ครับซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับ
ค่ะ ก็ก็วินิจฉัย
อืม อืมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูเป็นกรณี ๆ ไป แล้วก็ต้องดูสภาพแวดล้อมของตัวคนที่เป็นแรงงานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ผู้ประกอบการนายจ้างด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะไม่ได้ดูทางทิศเดียว
ค่ะ
นะฮะ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามในส่วนของลูกจ้างเองเนี่ย ก็บอกว่าถ้าเขาอยากได้เงินก้อนเนี่ยนะฮะ จาก จากนายจ้างเนี่ย ในเมื่อทำให้เขาทุพพลภาพอะไรต่างๆ อันนี้จะ อันนี้อาจจะนอกประเด็นหน่อยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกัน อันนี้เนี่ยพอหลังฟื้นฟูเนี่ย
ค่ะ
ลูกจ้างเขาบอกว่าไม่อยากทำงานที่บริษัทเดิม เขาอยากให้ทางบริษัท
เออเออ
เอ่อ ผู้ประกอบการเนี่ยจ่ายเงินทดแทนให้ได้ไหม
อ๋อ
เออ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นไปตามตามพรบกองทุนเงินทดแทนเราเนี่ยเรามีอันนี้ให้แต่เราไม่ได้ไปตัดสิทธิ์นะคะ
ครับ
ในสิ่งที่เขาผูกพันอยู่กับบริษัทหรือสถานประกอบการแต่ละที่
อืม ครับ
เราเราเราเป็นการช่วยเหลือในส่วนที่ที่ช่วยเหลือแต่เราไม่ไปตัดสิทธิ์ของใครเลยนะคะถ้าเกิดสมมุติโรงงานนั้นเนี่ยโดยเฉพาะเขาอาจจะเป็นโรงงานใหญ่ๆอะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
เขามีค่าช่วยเหลือค่าประกอบอะไรต่างๆเราก็จะไม่ไปตัดสิทธิ์เลย
อืมครับ
นะคะแต่ในส่วนของเราเนี่ยของกองทุนเงินทดแทนเนี่ย
ครับ
เรามีการช่วยเหลือในเรื่องของรักษาพยาบาลอย่างที่เรียนแล้ว
อา ครับ
ค่าทดแทน
ครับ
นะคะก็แล้วแต่กรณีกรณีไปค่าทดแทนในที่นี้ก็คือเงินช่วยเหลือเขาว่าเขาหยุดงานกี่วัน
ครับ อื ม ๆครับ
ไม่สามารถทำงานได้กี่วันโดยปกติ
อ๋ออันนี้มีอยู่
มีค่ะมี
อืมมีหลัก มีเพดานอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีทั้งค่ารักษาพยาบาลค่าทดแทน
ครับ
นะคะค่าฟื้นฟูอย่างที่กี้ที่นำเรียนปัจจุบันเนี่ยสี่หมื่นเรากำลังขยับเป็นที่
ครับ
สามแสนหกหมื่นสี่พัน
สามแสนอืม
นะคะแล้วก็ค่าทำศพ
ครับ
นะคะจากเดิมที่กำหนดเราก็เราเราก็มีให้แต่ส่วนที่จะเป็นค่าปลอบใจค่าทำขวัญอะไรที่ทำอยู่กับ
อืม
เอกสถานประกอบการเราไม่ตัดสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นค่ะ
อืมฮะฮะฮะก็เขาฟังข่าวดีหน่อยนะครับสามแสนเนี่ยอีกนานไหม
อืม
จะได้นะต้องบอกท่านผู้ชมฮะ
ค่ะค่ะนอกจาก
เออ
สามแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะอ่าอันนี้เนี่ยเราพิจารณาไปกันแล้วนะคะ
ผ่านขั้นตอนไหนแล้วฮะ
ผ่านขั้นตอนคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนไปเรียบร้อยนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังจะแก้กฎกระทรวง
ครับ
กฎกระทรวงอยู่นะคะก็คงใช้ระยะเวลาสักระยะเวลาหนึ่งนะคะในการแก้ไขกฎกระทรวง
ครับ
นะคะก็เป็นข่าวดีที่เพิ่มจาก สี่หมื่นเป็น สามแสนหกหมื่นสี่พัน
อืม
บาทนะคะ
ครับ
ก็อยู่ในขั้นตอน
คงคงเร็วๆนี้
แต่ที่ข่าวดี คงเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ
แต่ข่าวดีที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ที่บอกว่าถ้าเกิดลูกจ้างประสบอันตรายอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในกองทุนเงินทดแทน
ครับ
จะมีทั้งค่ารักษาพยาบาล ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีที่เดิมเนี่ยค่ารักษาพยาบาลอยู่ในวงเงินที่ สามแสน บาท
ครับ
เรากำลังแก้ไขกฎกระทรวงเช่นเดียวกัน ยกร่างอยู่ใช่ไหม
ยกร่างอยู่อืม
จะเพิ่มเป็นถึงหนึ่งล้านบาท
อืมฮะฮะฮะ
นะคะ งั้นกองทุนเงินทดแทนในส่วนของค่ารักษาพยาบาลถ้าข่าวดีเรียบร้อยเนี่ยก็คือค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่หนึ่งล้านบาท
ครับ
นะคะส่วนค่าทดแทนปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างคิดง่ายๆค่าจ้างที่คิดเป็นรายเดือนนะคะแล้วก็ข้อที่สามที่เราช่วยเหลือก็คือค่า
ครับ